คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับเข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตร ตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็เข้าชุดรองนะครับทั้ง2ตัว นะครับชุดรองมานะครับสำหรับเม็ดเดียวเฝ้าพระอินทร์นะครับชุดรองก็คือ1กับ0นะครับแอดก็ว่าอย่าลืมตัวรองนะครับเม็ดเดียวของเรางวดนี้เฝ้าพระอินทร์นะครับ มาตัวรองทั้ง2เลยก็ยินดีกับพี่น้องที่เอาตัวรองไปรับประทานนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาจากชมสูตรมังกรทองแอดบวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ FC ไม่รักหรือเปล่านะครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำนะครับวัน พุธนะครับที่ 24 กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ก่อนจะไปนะครับรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2567 เดินทางมาถึงนะครับกี่ครั้งแล้วนะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่10นะครับผม10ครั้งเดือนนี้นะครับเข้า7นะครับพลาด3นะครับเข้า7ครั้งพลาด3เข้าหน้าเข้ากลางก็ถือว่าเข้า สำหรับที่ไม่มาเลยก็คือ3ครั้งนะครับผมเดือนนี้นะครับ เพราะว่าข้อสอบต้นเดือนนะครับออกประมาณ4ตัวนะครับอยู่ประมาณ4งวดนะครับเราก็เลย ไม่ค่อยชนะนะครับผมข้อสอบ ต้นเดือนนะครับ เดือนนี้นะครับมี31วันนะครับจะมีประมาณ13ครั้งนะครับถ้ามี31วันนี่จะมีประมาณ13ครั้งถ้ามี30วันเนี่ยปกติก็ประมาณ12หรือว่า11นะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่นะครับ056143นะครับงวดนี้นะครับเม็ดเดียวเราเฝ้าพระอินทร์นะครับมาแต่ตัวรองของเราก็คือ0กับ1นะครับก็นั่นแหละนะครับไอ้ทีมถึงอยากให้จะลองนะครับบางท่านก็ต้องการชุดรองนะบางทีเม็ดเดียวมันแวบแวบนะครับ โอเคนะครับก็พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับจากทางช่องนะครับแอดก็บวกออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิม นะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อยดูนะครับสำหรับข้อสอบที่ออกวันจันทร์นะครับ FC พี่น้องเมื่อกี้นะครับเลข4มานะครับผม FC พี่น้อง นะครับเลข0ก็มาเลข5ก็มานะครับบางท่านได้50 05นะครับก็เป็นเกณฑ์ล่างได้เหมือนกันนะบางทีเอา50นะครับสำหรับ16นะครับแอดใช้เลขผสมนะครับก็คือ1กับ7นะครับทางช่องก็ได้อยู่นะครับ สำหรับ ในบ้านของแอดนะครับ FC พี่น้องนะครับได้เลขธูปบารมีพ่อปู่แม่ย่านะครับ FC พี่น้องนี่นะครับ ใครที่อยู่ในบ้านนะครับจะได้เลขธูปบารมีพ่อปู่แม่ย่านะครับที่แอดคิมไปถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับแอดจะจุดขอโชค ให้นะครับทุกข้อสอบลาวทุกข้อสอบไทย นะครับเป็นบารมีพ่อปู่แม่ย่านะครับเข้า43เต็มๆนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่อยู่ในบ้านแอดนะครับใครที่อยู่ในบ้านได้43ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นวันพุธจะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9 0กับ1คือเลขส่วนเกินสามารถจบผู้จบวินได้เหมือนกัน งวดนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรมังกรทอง5ตัวสูตรจากทางช่อง1ตัวรวมเป็น6ตัวนะครับ ก็จะใช้ชุดเด่นนะครับชุดวินสูตรมากที่สุดนะครับก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข9นะครับจะใช้ชุดวิน6ตัวพอนะครับ7ตัว8 9ตัวไม่ได้นะครับ10ตัวไม่ได้เลยนะชุดวิน เดี๋ยวพี่น้องบ้าเอาชุดวินไม่เข้าก็บ้าบอกกระมังแล้วนะครับ เม็ดเดียวนะครับ1,000,000%สายลูดสายวิ่งนะครับเน้นลูดนะครับ อยู่ที่0นะครับชอบค่อยตาม วิ่ง0ลูด0นะครับสำหรับ0นะครับเน้นนะครับ เน้นรูดนะครับถ้าเจาะนะครับแอดจะเจาะให้02นะครับ04 09กลับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับถ้ามันมา06เราก็จะวาวุ่น นะครับถ้ามา09แอดจับให้เลยนี้นะครับผมคือเม็ดเดียว นะครับตัวเลขชัดหรือว่าน้อยหรือยังไงไม่เห็นหรือยังไงคอมเมนต์มาบอกแอดด้วยเนาะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ นะครับ สำหรับพี่น้องที่กลัวพลาดจะจับเป็น 01 04 05 07 09 นะครับ 08 ที่คัดออกไปก็ได้นะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ0นะครับแอดจะลองให้นะครับผม อันนี้คือชุดรองนะฟังดีๆนะครับลอง อย่าลืมชุดรองนะครับผมที่พี่น้องนะครับ บางทีก็มาตัวรองนะเมื่อกี้เข้าชุดรองทั้ง2ตัวเลย ลองให้อยู่ที่1นะครับจะมี01 51นะครับ91กลับหัวด้วยนะครับผมถ้ามา61แล้วก็จะวาวุ่นนะครับตามนี้นะครับสำหรับพระรองของเรา สำหรับตัวที่2นะครับรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบ1ถ้าพี่น้องว่ามันน้อยนะครับอยากจะจับในบ้านแอดจะจับ5คู่นะครับจะเป็น0 1 5 1 4 1 9 1ก็ได้นะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ3 0 3 3 1 5 3นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองของแอดนะครับ สำหรับตัวเด่นก็ระวัง04 09 51 91หรือว่า61 31ก็53นะครับบางท่านก็ถามเข้ามาแอดทำไมเม็ดเดียวมันเยอะจังเลยตั้ง5 6คู่นะครับชัดเจนนะครับอันนี้คือรองนะครับอันนี้คือเม็ดเดียวก็คือ0เลยนะครับสายวัดใจสายวิ่งสายรูด0เม็ดเดียวเลย ถ้า0มันยังมากอีกก็ตัดเอาครึ่งหนึ่ง <laughs> นะครับผมประมาณนั้น02ก็ไม่ต้องมาเอา04 09 06ก็ไม่ต้องมาเอานะครับเอาแค่0นะครับเนาะ เห็นไหมเมื่อกี้7นะครับยอมรับว่าพลาดนะครับเข้าตัวรองหมดเลยนะครับ0กับ1นะครับ อย่าลืมชุดรองนะครับบางทีก็มาชุดรองบางท่านก็บอกลองไว้เพื่อความชัวร์ใจทั้งสองฝั่งเนาะ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับจะใช้เลขผสมนะครับก็จะเป็น9853 9161นะครับเป็นเลขผสม นะครับ0691สำหรับ6ตัวนะครับจะเป็น56 5 6 5 1 0 3นะครับสำหรับ6ตัวประมาณนี้สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี0 0 1 1 3 3ให้3คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้าใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งชอบเลขวิ่งล่างชอบเลขวิ่งบนคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ